มาต่อกันครับกับ PUBG Mobile World League รอบชิงแชมป์โลก อันนี้เป็นรอบ final แล้วนะครับ สิบหก ทีมสุดท้าย แข่งทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกม แล้วนี่ก็คือเกมที่ สอง ไปชมกันเลยครับ
โอ้โห
<laughs>
พูดชื่อจบปุ๊บวงมาปั๊บซ้ายล่างตรงนี้ผู้ชมครับผมบอกเลย
โอ้ยโอ้เล่นที่มือปวดที่หัวของจริง เจออย่างเงี้ย
เอาละฮะ
โอ้จะบ้าตายครับ
ไปมาแล้วดูครับพี่เมย์ครับไปน็อกเว็บได้แล้วดูวงใหม่ครับเข้าเมืองทางฝั่งตัววีห้ามาแล้วลงว่าหนึ่งเนี้ยสองตัวผู้หัวซีเอสครับสองคนน็อกไปแล้วมุมใกล้มาเบรกหมดทีมีหนึ่งแล้วน็อกไปสามโอ้โหญี่ปุ่นมาแล้วพัง
อื้อหือ
โอ้โหนี่ครับผมบอกเลยครับโคติจิบะผู้ชมตรงนี้ฮะเรียบร้อยหายไปสาม
ครับผม กลับบ้านเก่าแน่นอนครับผมรอบนี้ครับ แล้วซาร่าก็บอกว่า โอ้โห ปวดหัวครับ <laughs>
โอ้ต้องทำใจแล้วเออนี่ครับโดนสแวักน็อกมาแล้วทางฝั่งของตัวทีวันตรงนี้โดนฝั่งฝั่งสเลเยอร์ยิงน็อกไปหนึ่งแล้วเออนี่โดนซับด้วยสแวักออกเกมเหมือนกัน
โอ้โอ
โอ้โหเมกากับอาคิวผู้ชมครับ
เออ น่าจะเป็นช่วงที่ อาร์ คิว แกขยับตำแหน่งพอดีอะครับ
กันแล้วมุมนี้เอ็นคอยิงมาจากเมกาสตาร์แล้วทางฝั่งเซลครับไปน็อกไมโครบอยได้แล้วดูไมโครบอยอาร์เทกี้ยิงซ้ำออกเกมไปหนึ่งกับ บี ที อาร์ หายเหมือนกัน แล้ววงวงสักทีจะวงแตะนี่ไง
อืม
ลงล่างครับ
<laughs> จัด
แน่น
จัดไปเลย
แน่นตับผมบอกเลยนะฮะ
<laughs>
ลำบักระบุนอาคิวครับต้องกระดึบเข้าวงด้านล่างครับเมการออยู่แล้วครับโจทย์เก่าเมื่อกี้โอ้โหแล้ว
อืม
ซี ซี พี ตรงนี้ครับบอกเลยว่าสร้างมาแล้วเวมอสครับไปปาดคัดก้อนมาหนึ่งแล้วเวมอส
มาแล้ว
นี่ครับซ้ำคัดก้อนออกเกมไปหนึ่งนาทีครับจังหวะจะมูฟข้ามบ้านหรือเปล่าต้องรอดูครับมุมนี้มีไฟแล้ว
ครับ เวลมอสเองน่าจะจับคนช้านะครับผม
นี่ฮะ โอ้โหรอฉกอยู่นานครับเหมือนแกจะปีนกลับบ้านอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าเมื่อกี้ครับผู้ชมฮะ
อืม บ็อกซ์เกมมิ่งก็เพิ่งเข้ามาด้วย
ครับโอ้โหแล้วสแวักครับไปน็อกตีทูอีได้โอ้โหนี่ครับเมกาหัวดักอยู่ตั้งนานผู้ชมครับ
อืม
โอ้โหคู่นี้ครับผู้ชมนะที่ผมบอกแล้ว
มาดูมินิแบบนึงครับ โอ้โห ด้านบนนู่นเลยฮะซ้ายบน
ครับ แล้ววงโอ้โห เด้งอย่างนี้ผู้ชมครับ วงหรือลูกชิ้นหมูครับเด้งขนาดนี้
โอ้ใส่บอลแหลกเลยเนี่ย
แล้ว
อันเนี้ย
แล้วเด้งใหม่เข้าเซเนจี้ครับดูแล้วครับครับเซลแล้วก็ KOG ติดนิดหน่อยแล้วดูครับ อาร์ คิว เสียไปอีกหนึ่งผู้ชมฮะ นี่ครับไปโดนเมกาดักบอกว่าดักมาประมาณ พันกว่าปีแล้วตัดภาพมา บี เอส ก็ต้องปั๊มย้ายถูกนี้ บี เอส ทันหรือเปล่า นี่ครับสามคิวมาตรงนี้เลยนะ อาร์ คิว สามคนครับศพนี้
อืม นะ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มครับผมเมื่อกี้
ถูกต้องครับ
เมกาสตาร์ครับ
โอ้โหนี่ครับได้เดินนอนปั๊มยาทางฝั่งตัว บี สิบเอ็ด ครับ ต้องดึงเช้านี้ผู้ชมฮะ อู้แล้วซ้ายมือมีอีกหนึ่งครับผู้ชมครับ เลขสิบแปดครับญี่ปุ่นครับ
อืม
ดีเจสกาเลต อู้แล้วสมองต้องเก็บยาผู้ชมครับไปต่อครับ บี สิบเอ็ด นี่ครับ โอ้นี่ <laughs> นอนรอเหมือนกันครับซาร่าครับอย่าทำใจ
อืม
อู้เราดูเหมือนซาร่าแกจะรู้หรือเปล่าครับว่าเบียร์อยู่ข้างๆผู้ชมฮะ ต้องรอดู timing ของการ move ทั้งคู่แล้วดูครับ ไปแล้วซาร่าบอกโอเคมุมนี้แล้วขับที่มาตามหลังด้านหน้ามีเงินยิงฟันแล้ว
เจอ เจอทิม
โอ้โหติดขอนไม้จนครับ
ทิมแล้วเนี่ย <laughs>
เขามีแต่ขอนไม้กับเรือที่ขอนไม้กับรถแล้วตัดภาพมาเบียร์ครับเก็บยาต่อเอาสิ อุ้ย บอกเลยว่าตรงนี้ผู้ชมครับเหลือกันสิบห้าทีมเบียร์ปั๊มยาบอกเลยว่าไม่ work เหมือนตรงนี้นะ
ไม่ไหว
นะครับ
ทางด้านอเรนจ์ร็อกก็ต้องเข้าเหมือนกันครับวอลดัสแกเข้าไปแล้วแต่ว่าลาย
โอ้โห
มันเป็นไทยเดียวกับ KOG เลยเอาแล้ว
เราจี้ครับต้องเข้าบ้านเคียวจีที่มุมข้างตอนนี้ครับบอสซ่ากับฝั่งฝั่งกับตัววอลเลอร์เดอร์มาผู้ชมฮะ
ครับผมไปครับ
โอ้โหไทยไฟแล้วเปิดมาบอสซ่านี้หนึ่งต่อสี่เอาอยู่หรือเปล่าบอสซ่าลงหลังต้นไม้ออกขวามาบอสซ่าวิ่งกลับบ้านแล้วเนโยไปน็อกมาตินได้แล้วห้ลังแจมโอ้โหแล้วก็ดักครับตอนบอสซ่ามามุมข้างนี้ก็ดัดลมก่อนแล้วบูครับมาตินต่อสี่ก็ซ้ำมาสเปนคอนเซ็ปต์ล้มตามจวนไปได้
เอาอย่างนี้ โอ
โอ้โหไปโดนแจมคุณผู้ชมครับ
โอ้ด้านหลังก็มาครับ Box Gaming ยังไม่จบไม่สิ้นครับมาเป็น Insidious เลยครับตอนนี้
โอ้โหแล้วคอนเซปต์เก็บควักเนี่ยมาด้านหลังมีทางฝั่งเวลมอสกับก๊อตดาอยู่แล้วเนี่ยลูกนี้จากคอนเซปต์เก็บตรงนี้ถึงเวลมอสไหมต้องรอดู
โอ้ย
โอ้โหแต่ทีเอ็มครับไปโดนออนล็อกเข้าหลังมาพังเหมือนกันจบสิบห้าครับทีเอ็มโอ้โหจังหวะยิงใจแล้วล็อกตามทันทีผู้ชมครับจบสิบสามตามระเบียบครับ
ครับผม ครับนะแต่ KOG จะเอายังไงต่อเลยครับก็ด่าเนี่ยแกก็รอต้องรอรับครับเพราะว่า ทางด้านฝั่งวอลดัสเนี่ยแกเหลือแค่สองคนครับเล่นเกม aggressive หรือว่าเล่นเกมไปชาร์จเขาไม่ได้ครับ
โอ้โหแล้ว เค โอ จี บอกว่าไม่ยุ่งจงครับเข้าวงดีกว่าแต่ป้ามาก็ได้ยังงงอยู่ว่าไปไหนหมดว่าตรงนี้เงียบเหลือเกิน
อืม เงียบเกินนะฮะเซเนจี้อยู่ด้านตรงเนินเขาเขาบ็อกซ์เกมมิ่งก็มาติดๆเหมือนกันนะ
โอ้โหจังหวะเปิดไฟเมื่อกี้ครับทีเอ็มยิงมาหลังแตกวันหายสองแล้วอาร์คิวจบอันดับสิบสองทันทีครับวงไปเก็บเบียร์สิบเอ็ดออกแกแล้วครับเทสครับไปน็อกยูไฮได้
อืม kill feed ขึ้นมาแล้ว เทียบกับการยิงนี่คือเยอะมากแต่ว่าโดนดักครับก็ดาด
โอ้โห โอ้โหแล้วสแวักครับไปสามก็ดัดออกเกมทันทีครับหายอีกหนึ่งทางฝั่งตัววาร์เดอร์เมอร์เดอร์ครับ
จะจะซัดทีมไทยหมดมีโอกาสเหมือนกันนะมันก็สตาร์ครับเพราะว่า KOG กับวอลดัสนี่ก็อยู่ไลน์เดียวกันแล้วบาก้าโดนครับ
ครับ โอ้โห ไปโดนเบรกเปิดแล้วปิดทันทีเลยทางฝั่งตัวเบรกครับโอ้โห เค โอ จี หายอีกหนึ่งเหลือแค่สองคนแล้วคอนเซ็ปต์ แล้วนี่ครับเซวี่เก็บคิวพาดอออกเกมหนึ่งแล้วขับมาที่ห้องน้ำตรงนี้มีเวมาอยู่สเปนหนึ่งสเปนสองไม่ไหวครับโอ้โหส้วมแตกจบอันดับสิบครับแล้วเดอะเมอร์เดอร์
โอ้
โอ้โหถ้าแกมีเนี่ยดักสักลูกแล้วผมบอกเลยนะอิ่มอิ่มสบายตายกับยกลำ
ครับผมแล้ว KOG ตามไปอีกหนึ่งทีมแล้วครับโอ้งานหยาบเลย
โอ้โหเก้าและสิบตามลำดับตรงนี้ตัดภาพมาโลกีโดนล็อกวงมาแล้วพีเมย์ครับขึ้นมากันมุมนี้ตามบนเซียวี่ล็อกไปแล้วลุมไกลเจอไหมออสตินบอร์ดโผล่มาตรงนี้ไชเดอร์รอมุมใกล้ครับรอฉกอยู่ตรงนี้แล้วดูครับสามคนจากทางฝั่งของตัว เซเนจี้เจอกับบล็อกเกมมิ่งขึ้นงัดเขานี่แต่หรือเปล่าสเปย์มาแล้วมุมมางัดกว่าลุยสุดท้ายตรงนี้หนึ่งต่อสามแล้วโดนเด็ดมาอีกหนึ่งลูกมุมใกล้ออสตินบอร์ดกับลุยตรงนี้อยู่แล้วลุยเก็บออสตินบอร์ดเฉยเลย โอ้โหเห็นก่อนผู้ชมว่าปัญหาคือออสตินบอร์ดกดลุยไม่ลงแล้วมีเนตซ้ำฮูเซเนจี้ครับบอกเลยว่า
โอ้
แตกคุณผู้ชมครับ
บึ้มบั้มกันเลยทีเดียวครับซินเนจี้ตอนนี้ต้องดึงคนกลับขึ้นมาก่อนแต่ว่าด้านหลังก็มียูเลเวลอัพมาอีกแล้วฮะนะทีมซีเคทก็ใกล้เหมือนกันครับผมตอนนี้บ็อกซ์เกมมิ่งจะซัดให้ได้แต่ไม่รู้ว่าโดนด้านหลังหรือเปล่านั่นไงชัดเจนครับ
โอ้โหแล้วดูครับตรงนี้ด้านหน้ามีทางฝั่งตัวไชเดอร์กับเซียบี้อยู่สองต่อสองตรงนี้สเปนมาแล้วเรียบร้อยครับบล็อกงัดซีเนจี้ออกอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับมันมีกันสามจอดูไม่ออกครับจบอันดับเจ็ดผู้ชมขออภัย
<laughs>
โอ้โหกล้องสามทีเลยบอกเลยว่างงทุกทีครับผมหาอะไรไม่เจอสักอย่าง
ครับ โอ้ย
แล้วผมบอกแล้วครับแมปนี้วิเคนดีกับบล็อกเกมมิ่งมันถูกกันผู้ชมฮะ
อืม
โอ้โหแต่ตัดมานี่ครับเล่นกันเงียบๆเหมือนเดิมครับทางฝั่งยูแก๊งครับ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแกยังทำอะไรไม่ได้เลยครับแถมเสียคนไปอีกหนึ่งคนนะครับทีมซีเคทนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับแกเล่นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม ถูกต้องอ่ะ
แต่ฝั่งยูโรแก๊งอุ้ย
อู้แล้วมันพลังขี่ทีมเข้ามาแล้วนี่ครับโอ้โหซ้ายมือผู้ชมครับติดด่านแล้วจ่าโบกดึงโอ้โหมันพลังเราซ้ำมาแล้วขี่ทีมเข้าสมองมาจอหลังสมองตรงนี้นอนก่อนแดกมุมใกล้แล้วซ้ายมันโผล่ซ้ายมันโผล่ตัวสเปนมาจากวีซี่เก็บแดกออกเกมไปหนึ่งครับเอากระสุนไปแดกครับจบตรงนี้หรือเปล่า โอ้ โหแดกครับจอดติดขวากับซ้ายยิงก็พังเหมือนกัน
ครับผมนะทางด้านเฟโดเองก็ไปครับโยนระเบิดไป
อู้แล้วแกมี first aid ชิ้นเดียวครับเฟโดบอกปั๊มชิ้นนี้เสร็จต้องเข้าไปเล่นต่อแล้วดู ไม่ทันแล้วเฟโอ้โหนี่ครับจบอันดับหกเขาอยู่ดูแก่งผู้ชมฮะ
ครับสิ้นแฮไปครับแต่ว่า placement ก็ดีกว่าเกมที่แล้วหน่อยนะก็พอจะกู้สถานการณ์ได้นิดนึงครับแต่ว่าเกมถัดไปก็ต้องดูครับว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างครับ
โอ้โหแล้วภาพมุมสูงครับบล็อกเกมมิ่งขึ้น high ground ด้านล่างมี บี ที อาร์ ครับกับฝั่งตัวยูรับครับซีเคทก็ยังอยู่ผู้ชมครับแล้ววงใหม่เข้าตรงกลางเป๊ะๆตรงนี้ผู้ชมฮะแล้วพี่เมย์ครับไปน็อกสแวักจากเมกาแล้วมุมนี้พี่เมย์กดกดกดมาน็อกอีกหนึ่งครับโอ้โห
เอาละ
double knock จากพี่เมย์แล้วได้หนึ่งน็อกมา โอ้ โหบล็อกเกมมิ่งผู้ชมครับนี่ครับปีนเขาคิชกูดมายิงแล้ว
<laughs>
แล้ววินเทอร์ครับไปเน็ตน็อกไลเส้นได้อีกมุมหนึ่งเหมือนกันครับทางฝั่งตัวยูรับกับทางตัวของบิกิตอน
ครับนะบริกตอนเองเมื่อกี้แกโดนระเบิดซัดเป็นหนึ่งดอกครับคิวเหมาโดนน็อกมาจากทางด้านหลุยส์ครับแต่ว่าไอเนินเขาตรงนี้ครับน่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์เหมือนกันครับซึ่ง Box Gaming แกยึดได้ครับทีมซีเคพยายามจะไหลมายังไงดีสเปรย์มาใส่กับเบรกครับผมนะแต่ว่าด้านล่างมีทางด้านไอช็อตอยู่เหมือนกันครับนี่แกไม่รู้ว่าจะงัดระเบิดหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
ครับ โอ้โหแล้วดูครับแก
ชัดแล้ว
แง่แง่มุมมาแล้วด้านล่างโผล่ครับเบรก ตรงนี้โอ้โหแล้วนี่ครับไอช็อตครับไปเนตโดนตัวเองตรงนี้แล้วโดนซ้ำออกอีกหนึ่งครับผมมีกำหมัดไปซัดหน้าแน่ๆครับมุมนี้ผู้ชมฮะสิบเอ็ด
<laughs>
kill บล็อกเกมมิ่งครับ โอ้โหแล้วนี่ก็สองต่อหนึ่งครับทางฝั่งตัวซักซี่กับวินเทอร์และชาชินจากยูเลเวลอัพครับตรงนี้ครับเอาละฮะ
มันมันเป็นสุดยอด misplay จากไอช็อตของจริงครับแล้วเมื่อกี้ตอนออกเลยครับ
โอ้โห โดนจริงผู้ชมครับหงายเหมือนกันครับอันดับห้า บี ที อาร์
อืม
เอาละฮะ
นะทางฝั่งของยูไฮยังไงดีสเปรย์ขึ้นไปครับแต่ว่าเสียเปรียบนิดนึงครับนะปืนอูซี่ทั้งคู่ครับแต่นั่นไง โดนเต็มตัวเยอะกว่าครับยูไฮตอนนี้เลือดเหลือน้อยครับนะทางฝั่งของ Box Gaming ฮะต้องดึงเพื่อนกลับขึ้นมาครับหลุยส์ ตอนนี้ยูไฮเหลือคนเดียวครับยังไงดีต้องวิ่ง rotate อ้อมมาแต่หลุยส์สามารถดึงเพื่อนกลับมาได้สบายๆอยู่แล้วนะ
โอ้โหแล้วยูไฮดันขึ้นมามุมนี้แล้วครับโอ้โหมันจะทุบจะทุบ
เก็บก่อนเก็บก่อนเออ
โอ้ โห นี่ครับไม่มีคนคอว่าจังหวะนี้ยูไฮดันขึ้นมาแล้วสุดท้ายครับบล็อกเกมมิ่งพลาดง่ายๆเหมือนกันคุณผู้ชมตรงนี้ฮะ
ครับ
ต้องชมยูไฮแล้วคิมมาบอกเพื่อน อยู่หน้าเพื่อนอยู่ข้างหน้าเพื่อนแล้วสองคนตรงนี้จากยูรับขึ้นมาเจอยูไฮไหมแล้วยูไฮ
เออ
เออโดนวงดูดตายไม่ไหวเหมือนกันแล้วดูครับตรงนี้ครับพี่เมย์
เมื่อกี้คิวผิด
ด่านดาเมียคอร์สเปย์มาเมกาเอ็นคอไม่ไหวเอาพี่เมย์ไม่อยู่ยงครับปกคิวจากพี่เมย์ตรงนี้ผู้ชมฮะ
ครับ นี่ฮะ
โอ้โหทั้งทีมมีอยู่สิบสองคิวสิบสามคิวคุณผู้ชมฮะแล้วดูครับหนึ่งต่อสองนี้ไม่ถือว่าลุม
อุ้ย เอาก็ดูครับจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหรือวิบัติก็ตรงนี้สเปซขึ้นมาโดนสองอย่างนี้ก็ไปครับผม
เรียบร้อยฮะ โอ้โหหวานฉ่ำครับยูเลเวลอัพผู้ชมครับกินไก่ในเกมที่สองครับแมปวิกเคนดี
อ่ะมาครับอันดับที่หนึ่งของเกมนี้ฮะยูโรอัพแกเก็บ ไปได้ ยี่สิบเก้า คะแนนฮะ อันดับ สอง Box Gaming ก็ ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับผม อันดับ สาม Mega Star ครับ อันดับ สี่ Team Secret อันดับ ห้า Synergy อันดับ หก Brigaton Red Alien อันดับ เจ็ด ที วัน และอันดับ แปด ครับ จี เอ็กซ์ อาร์ Sales ครับผม
ครับ
อันดับ เก้า ครับยูดูแก๊งอันดับ สิบ Orange Rock อันดับ สิบเอ็ด ที เอส เอ็ม Entity อันดับ สิบสอง Waldus The Murder อันดับ สิบสาม ไอ เอ็น ดี อันดับ สิบสี่ KOG อันดับ สิบห้า RQ แล้วก็อันดับ สิบหก ครับ Reject Scarlet นั่นเองฮะ
ครับ
แล้วคะแนนรวม สอง เกมใน ยี่สิบสี่ เกม Box Gaming ครับนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง อยู่ครับ ส่วนทีมไทยครับ King of Gamer ครับ อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ w i l d Murder อยู่อันดับที่ แปด แล้วก็ RRQ ครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมที่ สาม เกมหน้านะครับ